การปฏิรูปการเมืองการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 แบ่งเป็นสองระยะคือ การปฏิรูประยะแรก และการปฏิรูประยะหลัง การปฏิรูปประเทศระยะแรก การปฏิรูปประเทศในระยะแรก รัชกาลที่ 5 ได้ทรงแต่งตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินและสภาที่ปรึกษาพระองค์ ซึ่งสภาทั้งสองนี้มีหน้าที่ในการออกกฎหมายและยกเลิกกฎหมาย รวมไปถึงยกเลิกประเพณีโบราณต่างๆ ที่เห็นว่าไม่เหมาะสมกับสังคมในสมัยนั้น แต่สภาทั้งสองปฏิบัติงานได้ไม่นานก็ต้องยุติหน้าที่ลง เนื่องจากวิกฤตการณ์วังหน้า การปฏิรูปประเทศระยะหลัง รัชกาลที่ 5 ได้ทรงตระหนักถึงภัยอันตรายของการล่าอาณานิคมของประเทศโลกตะวันตก และทรงเห็นว่าการปกครองในแบบเดิมของไทยนั้นมีความล้าสมัยไม่สอดคล้องกับความเจริญของบ้านเมือง จึงส่งผลให้เกิดการปฏิรูปการปกครองในปี 2435 โดยในพ.ศ. 2430 ได้มีการเริ่มแผนการปฏิรูปการปกครองขึ้นตามแบบแผนของตะวันตก ในส่วนกลางมีการจัดแบ่งหน่วยงานการปกครองออกเป็น 12 กรม ต่อมาได้เปลี่ยนมาใช้คำว่ากระทรวงแทนโดยสถาปนาขึ้นในวันที่ 1 เมษายน 2435 และยังได้มีการประกาศแต่งตั้งเสนาบดีเจ้ากระทรวงแต่ละกระทรวงขึ้น และยุบตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีและเสนาบดีจตุสดมภ์ทุกตำแหน่ง ต่อจากนั้นก็ได้มีการยุบกระทรวงเหลือเพียง 10 กระทรวง คือ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงวัง กระทรวงเมือง กระทรวงเกษตราธิการ กระทรวงพระคลังมหาสมบัติ กระทรวงวงยุติธรรม กระทรวงวงธรรมการ และกระทรวงวงโยธิการ
การปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ 5 ด้านเศรษฐกิจ มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศเป็นอย่างกว้างขวาง จนส่งผลให้เกิดการปฏิรูปทางด้านเศรษฐกิจดังนี้ มีการปรับตัวให้ทันสมัยตามแบบตะวันตก เพื่อให้หลุดพ้นจากการคุกคามจากประเทศตะวันออก ด้วยเหตุผลว่าเป็นประเทศที่มีความล้าหลัง ดังนั้นในการปฏิรูปบ้านเมืองให้มีความทันสมัยนี้ จึงมีความจำเป็นที่ต้องให้เงินทุนเป็นอย่างมาก มีการปฏิรูปการคลัง ด้วยปัญหาทางด้านการคลังที่จะส่งผลกระทบต่อการปฏิรูปทางด้านอื่นๆ และปัญหาในเรื่องความล้าสมัยไม่สามารถตรวจสอบได้ของการคลัง ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องปฏิรูปโดยมีการตั้งหอรัษฐากรพิพัฒน์ซึ่งเป็นที่เก็บรวบรวมพระราชทรัพย์ที่เป็นที่รวมงานการเก็บภาษีอากรและแจกจ่ายภาษีนั้นไปยังกรมกองต่างๆ ที่มีการจัดทำงบประมาณ มีการแยกพระราชทรัพย์สินส่วนพระองค์และส่วนของแผ่นดิน และมีการปฏิรูประบบเงินตรา การปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ 5 ด้านสังคม เนื่องในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปทางด้านต่างๆ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น จึงผลให้เกิดการปฏิรูปทางด้านสังคมด้วยเช่นกัน คือการยกเลิกทาส โดยมีแผนการปฏิรูปสังคมในเรื่องของการเลิกทาสนั้น ก็ได้มีการออกประกาศพระราชบัญญัติต่างๆ ในการยกเลิกทาส